ถ้ายังไม่มีอ่ะ เป็นแฟนพี่ไหม
เป็นแฟนพี่ไหม
มันจะไม่ได้ทีหลัง พี่ดูแล
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ขึ้นรถ
<laughs> น้ำมันต้องเติมไหม
ขึ้นรถ เดี๋ยวพี่พาไปเป็นกระเป๋ารถเมล์
จะทำรถที่มันหลับ
เฮ้ยยูบอก
ไม่ได้หรอกแต่ก็ดูหลัง
ยูมึงก็บอกโธ่ พี่เหรอ โอ้หน้าตาไม่เข้ากับรถเลยแน่ใจหรือว่ารถมึง มึงดูคนภายนอกอีกแล้ว
ด่าไอ้นี่ด่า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 โอ้โห
โถหน้าตาไม่เข้ากับรถเลย
ไม่ต้องด่านะ เอาไป สวยๆอย่างนี้นะ อย่างนี้ใช่ไหมด่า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 เสร็จรถก็ไปอย่างนี้มองตาเขา สวยๆอย่างกูไม่เอา มาซ้อมทีหนึ่งถ้าสมมติจอดนะจอด เติมดีๆนะน้องเดี๋ยวรถที่เปื้อนรอจนกว่าไอ้นี่มันจะมาถึง มึงยืนอยู่เลย น้องจับ เอ๊ะมันทำจ้องยังไม่ต้องจับ
ไม่ต้องจับ
เนี่ย
ยังพี่ทำเป็นเติมไว้ก่อนทำเป็นเติมไว้ก่อนนะ
เท่าไหร่ดีครับ เท่าไหร่
30
แค่สะพาน
30 บาท
เติมดีๆนะเดี๋ยวรถพี่แล้ว
เติมดีๆนะเดี๋ยวรถพี่เลอะ
อันนี้ก็จอดตรงนี้
เติมดีๆนะเดี๋ยวรถพี่เลอะ
บังหน้ามึงอะ
เติมดีๆนะเดี๋ยวรถพี่เลอะ น้องคะทำไมหน้าตาตลกจังเลยอ่ะ ทำไมกล้าโกรธอ่ะ
น้องจะออก
น้องเกิดมาทำไม
น้องเกิดมาทำไมเนี่ย กล้าเกิดเนาะ
เติมไปแล้วทำหน้าแบบ ยิ้มตาม ได้ไหม รู้มึงเล่นให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมต้องให้กูบอกทีละคำ มาแล้วกูถ่ายเลยไอ้นี่ครับพูดจบ น้องก็เดินมาเก็บ
ชุบได้หลอกท้ายอะไรมันไม่ได้ต่อ
โอเค
ก่อนว่าคนอื่นน่ะดูหนังหน้าตัวเองก่อนไหม คนเราก็อย่างเงี้ยชอบดูถูกคนอื่นดูคนที่ภายนอก
คนเราก็แบบ คนสมัยนี้
คนสมัยเนี้ย ชอบ
ชอบดูถูกคนอื่น ชอบดูคนแค่ภายนอกทำไมไม่ดูถึงจิตใจเขา
ไม่ดูจิตใจเขา
เนาะ
เนาะ มีแฟนแล้วนะ
มองไง
เป็นแฟนพี่ไหม
หนูอย่างนี้นะหนูอันก็ยืน
ยืนก่อน
หนูอย่างนี้ก่อนหนูอย่างนี้ก่อนพอคนนี้ก็ด่าปุ๊บหนูก็ เจ็บเจ็บ เจ็บเสร็จแล้วหนูก็ พอถามน้องมีแฟนยัง
เนาะมีแฟนยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
จะเป็นแฟนพี่ไหม
เขินนิดนึงเขิน จะดีเหรอคะ
จะดีเลยแหละ รถ
ไม่จะดีเหรอคะ ดีสิ
ดีสิ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ดีไหมดีนิดนึง แล้วมันก็ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วมันก็ออกไป ผมก็กอดเขาอยู่ อ่ะพี่ให้หอมแก้มทีเดิมก็ แล้วก็ออกไป รู้ก็ได้เปล่า
บอกเลยว่าพี่
ไม่ใช่ว่าโอ้ยหนังไทยสมัยโบราณมาก
มันให้ดูแล้ว
ได้ป่ะเนาะอ่ะลองดู ซ้อมทีหนึ่ง เอ๊ะปั๊มน้ำมันเขาแก้ยังอ่ะ
พี่ครับไอ้อันนี้มันใช้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ปิดไว้ก่อนไหม
เรา
อย่างเงี้ย
เหลือ21 บาทนะน้ำมัน ไปกับผู้ถือ
ไอ้นี่เป็นสตาร์ท
บาท
คุยแบบไฮโซเลย มึงมองแบบ น้องคะ ได้หรอกคืออะไรแล้ว
เดี๋ยวเร็วสามแก๊สโซฮอล์95 91เท่าไหร่ครับ
อย่าไปบีบนะ
30 บาท แต่รถพี่ดีนะ เลอะ
ไอ้นี่มาเลย
เอาดูมองหน้า มองคนตีเลยมองใกล้ๆอ่ะ
ดับเพื่อ
เอองั้นอ่ะ
น้องคะทำไมหน้าตลกจังเลยอะ ทำไมน้อง กล้าเกิดอ่ะ
ไม่ได้แต่หัวมันก็ไม่เห็นเลยมันก็ยืนด่าอย่างนี้เลยอย่างนี้ก่อนนี่ แล้วก็ด่าลอยหน้าลอยตาไปกล้องมันอยู่ด้านนี้ เอาเร็ว
น้องคะ ทำไมหน้าตาตลกจังเลยฮะ อุ๊ย หน้าเหมือนสัตว์เลยอ่ะทำไมถึงกล้าเกิดอ่ะ
เหมือนในคลิปป่ะด่าเหมือนในคลิปป่ะเนี่ย
เออ
หน้าเป็นสัตว์หายากไม่ใช่เหรอ
น้องเป็นสัตว์หายากไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่หน้าเหมือนสัตว์หายาก
หน้าเหมือนสัตว์หายากเลยอ่ะ ทำไมน้องกล้าเกิดอ่ะ
นี่
อีดำ
อีดำ ดำ เหยียนไหม
เหี้ยก็ได้
เหยียน
ไม่มึงไม่รู้จักเขานี่น้อง อ๋อมึงเคยเจอกันแล้วทีนึงใช่ไหม ไอ้เหยินก็ได้
ไอ้เหยิน ก่อนด่าคนอื่นน่ะดูหนังหน้าตัวเองก่อนไหม คนละสมัยคนสมัยเนี้ยชอบดูคนที่ภายนอกชอบดูถูกคนอื่น ทำไมไม่มองที่จิตใจเขาอะฮะ
หนู มอง นี่มองเนี่ย
น้อง น้อง มีแฟนยังอะ
ยังค่ะ
มาเป็นแฟนพี่ไหม
เขินก่อนเขิน มองหน้าอีกนึง หันกลับมาบอกว่าเป็น
เป็นค่ะ
ขึ้นรถ
งานขึ้นรถ
งั้นขึ้นรถ
โอ้ยมันบอกว่าอะไรคิดดูก่อนเหรอ
มันจะดีเหรอ
จะดีเหรอ
จะดีเหรอ
ไม่มองหน้าอีกนี่ก่อนเยอะๆไป
จะดีเหรอคะ
ไม่มองหน้าก่อนมองหน้าก่อนจะดีเหรอคะ
มองหน้านี่แล้วก็หันไปคุยกับนี่มันจะดีเหรอครับ
มองหน้าก่อน
จะดีเหรอคะ
ดีสิ
งานขึ้นรถ
งั้นขึ้นรถ
มองยิ้ม
ไปกันนะ ไปก่อนนะ ไปกันนะ
ไปก่อนนะ
ไปนี่เลยน้องทำนี้ได้ ไปกันนะ เอาลองมา
งั้นขึ้นรถ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปก่อนนะ
หยุดกันมองหน้าก่อนเสร็จแล้วค่อยออกมาเดินก่อนได้
ไปก่อนนะ
เราพูดกันเลยมองมา
ใช่ โอ้ย
อ่ะมองหน้ามันอ่ะพี่ให้หอมแก้มทีนึง
พี่ให้หอมแก้มทีหนึ่ง
มองหน้ามันก่อน พูดใส่มัน
พี่ให้หอมแก้มที
อ่ะน้องพี่ให้หอมแก้มทีนึง
อ่ะน้องพี่ให้หอมแก้มทีหนึ่ง
อ่ะหันไป น้องหอมแก้มเลยหอมแก้มเลย
จริงเลยจริงเลย
ไปเลย
โอเค
เอามาเอาที อุ้ย แล้วต้อง ให้น้องเขาหลบหน่อยนะ เขาถ่ายไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ถ่ายแล้วนะ อ่ะของพี่ถ่ายหนังแป๊บเดียวน้องแอนแดนใหม่ถ่ายไม่ได้
หายากเลยนะเนี่ย
พี่จะพูดถึงวันนี้ใช่ปะ
อันนี้มันต้อง
เอาจริงเลยเนี่ย
ว่ามันแคบมัน กว้างนะ ไม่ต้องเอาตรงนี้นะพี่ตรงรถเมล์ออกมาเนี่ยรถเมล์ เนี่ย เข้าใกล้ ก็นี่ไงเนี่ย แล้วพี่ยาเขาสองคน น้ำเต้าน้ำเต้าทวี น้ำเต้า เติมเท่าไหร่ดีคะ
30 บาท
ระวังรถที่เลอะนะ
เติมไปดีนะคะ
แล้วก็พออันนี้จะไม่พอเติมดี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 เห็นไหมเติมหมดแล้วเนี่ย แล้วพอนี้มาจอดปุ๊บแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่เจมส์ร่วมเฟรมเลย อันนี้เดี๋ยวก็จอด ขี่มาต่างหาก
อ่าฮะ
เอาออกเอาออกมา นี่บอกให้เขาพูดดังๆหน่อย น้ำเต้าหนูต้องเขินด้วยนะตอนที่หันไปมองเขาอะ เขาบอกว่าจะดีเหรอมองหน้าพี่หน่อย จะดีเหรอ
นี่ก็ไปเรื่องข้างหน้านะ พี่ให้คิว
จะดี
กินนี่มีวอ ผมอยู่เนี่ยผมอยู่นี่แล้วได้ยินแล้ว ฮะ พี่ได้สั่งพี่บอกแล้ว
มา
30 บาท
โบ๊ท คนที่นั่งอยู่
เจมส์พูดไม่ต้องพูดบอกอะไร
สองฝั่งคนที่นั่งเสื้อเหลืองให้เขาหลบไปแป๊บนึง เขาวนแป๊บเดียว
เจมส์จะยืนตรงนี้ได้ไหม
เอ๊ะ ช่วยพี่หน่อยรถกระบะที่จอดอยู่สีแดง
พี่ลุง10 ตัว
น้องอย่ามองกล้องนะน้ำเต้าน้ำเต้าอย่ามองกล้องนะมองกล้อง เวลาคุยกันมองพี่คนโน้น
ไม่รู้ไง
ที่มันสวัสดิ์พวกมีสองตัว
เอาตัวมาตัวที่มา
ไม่มึงถือไว้
เดี๋ยวมีการดึง
เขาไปแล้วไม่ต้องแล้ว เล็กพร้อมนะเล็กเดี๋ยวรอคิวนะเล็กเดี๋ยวพี่ออก แป๊บนึงนะ
ให้ยืนถอยหลังเจมันเกลียดนะมันเกลียด
โอ้ มึงถอยหลังอะพออยู่อะถอยหลังแบบมันเกลียดนิดนึงอะ
ถอยเลย
ถอยเลย
เดี๋ยวมึงมานั่งแล้วเดินวนไป
โอ้พอเดินไปแล้วมึงค่อยแสดงอาการรังเกียจแล้วถอยออกพอเดินนี่ลองเดินปึ๊บแล้วใส่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กูว่าน้องเล่นได้กูว่าเล่นไม่ได้
กูต้องเล่นจริงๆเลย character มึงอะโอ้จริงเนี่ย โอ้ ถ้าอุ๊อยู่ตรงนี้อุ๊จะโดนตามเห็นไหม ถอยระดับหนึ่งเข้าไปใกล้แล้วค่อยถอยออก เข้าไปถอยนิดเดียวพอถอยมา ถอยนิดนึง ธรรมชาตินะแต่อย่ามากกว่านี้นะ มา
ไม่ต้องตั้งแต่หน้าไปทางกล้อง
ไม่ต้องมองกล้องนะไม่ต้องมองกล้องนะ
อ้าวพอ action น้ำเต้าถามเลยนะคะแก๊สโซฮอล์91เท่าไหร่ดีคะไม่รู้บอก30แล้วเดินไป พร้อมครับ
เยี่ยมนะครับ
พร้อมครับ
428ครับ1 take 1 2กล้อง
Action
30 บาท เติมไม่ดีเลยมันเลอะ เติมดีๆดีๆมันเลอะหมดแล้ว น้องคะ ทำไมหน้าตาตลกจังเลยอ่ะ หน้าเหมือนสัตว์หายากเลยอ่ะ ทำไมกล้าเกิดอะคะ
โอ้ยเหยิน ก่อนว่าคนอื่นเขาอะดูหนังหน้าตัวเองบ้างดิ โอ้คนเราก็อย่างเงี้ยชอบดูถูกคนอื่น มองคนที่ภายนอกทำไมไม่มองที่จิตใจเขาอะฮะ น้อง มีแฟนยังอะ มาเป็นแฟนพี่ไหม
มีเหรอก่อนมีเหรอ
นี่ครับนี่ครับ
น้อง มีแฟนยังอ่ะ งั้นมาเป็นแฟนพี่ไหมดีสิ มา น้อง พี่ให้หอมแก้มทีนึง
มึงต้องด่าเยอะกว่านี้เยอะอะไรนะ